ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ ปัตตวรรค ซึ่งเป็นสิกขาบทที่ 4 มาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังว่า พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้อย่างไร ในปัตตวรรค สิกขาบทที่ 4 พระพุทธเจ้าได้บัญญัติห้ามภิกษุแสวงหาผ้าอาบน้ำฝน ก่อน 30 วัน แล้วก็ห้ามทำนุ่งห่ม ก่อน 15 วัน ก่อนถึงฤดูฝน สาเหตุที่ พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้อย่างนี้ ก็เพื่อที่จะไม่ให้ภิกษุ แสวงหาผ้าอาบน้ำฝนก่อนกำหนด เพราะว่าการได้แสวงหาผ้าอาบน้ำฝนก่อนกำหนดนานๆเนี่ย ผ้าก็จะขาดบ้างสูญหายบ้าง ที่สุดแล้วก็เป็นภาระอยู่ล่ำไป ภาระต่อการไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมภาระต่อการ ไม่ได้ทำกิจวัตรภาระต่อญาติโยม พระพุทธเจ้าก็จึงบัญญัติไว้ว่า ต้องทำในฤดูฝนนั่นแหละก็คือห้ามทำก่อน ต้นบัญญัติก็มีว่าขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ เมืองสาวัตถี พระพุทธเจ้าก็ทรงพิจารณา เห็นว่าภิกษุนั้นมีความจำเป็นจะต้องมีผ้าอาบน้ำฝนคอย ผลัดเปลี่ยนในช่วงฤดูฝน จึงอนุญาตให้พระภิกษุนั้น มีผ้าอาบน้ำฝนเพิ่มได้จากไตรจีวรอีกหนึ่งผืน ก็คือสบง จีวร แล้วก็สังฆติ สามผืนแล้วก็เพิ่มผ้าอาบน้ำฝนขึ้นมา เมื่อ พระฉัพพคีทราบว่าพระพุทธเจ้าอนุญาตผ้าอาบน้ำฝน ก็ทำผ้าอาบน้ำฝน ตัดเย็บย้อม ขึ้นมา คือทำก่อนถึงฤดูฝนนั่นเอง พอทำ แล้ว พอหลายๆนานๆเข้าเนี่ยหลายวัน นานนับเดือนเข้า ผ้าที่ทำไว้ตัดไว้ก็สูญหายบ้าง ขาดบ้าง ผุบ้าง พอถึงฤดูฝนจริงๆก็ไม่มีผ้าที่จะ ผลัดเปลี่ยน ก็เลยเปลือยกายอาบน้ำอาบน้ำฝนฝนตกก็ไป อาบน้ำฝนอยู่กลางแจ้ง เนี่ยเป็นที่มาของผ้าอาบน้ำฝนแต่ทีนี้พระพอไม่มีผ้าอาบน้ำฝนก็เปลือยกายอาบน้ำกลางสายฝน ชาวบ้านก็เห็นเข้า รวมทั้งพระภิกษุเห็นเข้าก็ตำหนิตีเตียนว่าทำอย่างนี้ไม่เหมาะสม ก็ นำความเหล่านี้มาทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เรียกประชุมสงฆ์ แล้วก็บัญญัติขึ้นมาว่า เมื่อถึงฤดูฝน ที่เหลืออีก1เดือนคือก่อนถึงฤดูฝน1เดือน ตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน7แสวงหาผ้าอาบน้ำฝนได้ ฤดูร้อนเหลืออยู่อีกกึ่งเดือน ตั้งแต่ขึ้น1ค่ำเดือน8ก็ทำนุ่งได้ ถ้าแสวงหา หรือว่าทำผ้าให้เกินไปฝ่านั้น ได้มาก็ต้องนิสักยปาจิตตี เมื่อรวมความก็คือห้ามทำ ก่อน1เดือนห้าม ตัดเย็บย้อมก่อน15วันก่อนที่จะถึงฤดูฝน ก็คือให้ทำในฤดูฝนก็คือเข้าพรรษานั่นเองถ้าจำในสมัยนี้ง่ายๆก็คือ เข้าพรรษา ทีนี้เราก็จะสังเกตว่าประเพณีที่ญาติโยมถวายผ้าอาบน้ำฝนก็คือถวายใน วัน15ค่ำหรือว่าวัน1ค่ำ ของ เดือน8ที่จะเข้าพรรษา นั่นเอง นี่อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังถึง นิสักคียปาจิตตีที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้ในเรื่องของ ผ้าอาบน้ำฝน อาตมาภาพนำมาเจริญพร